เออ ขอก่อนละรองเท้าเดี๋ยวสองไม่มี มาดิ เอาดิสองพันแปดแปดสิบ มาดิโอ้โหดอกนี้พาเข้าไปสี่พันแปดมาดิครับมาดอกนี้อีกห้าพันหนึ่งโอ้โหสุดมาดิครับรองเท้ามาดิหกพันสี่ร้อยสี่เอ้ยหกพันสี่ร้อยถ้วนมาดิครับโอ้โหพันหก มาเต็มหน้าพี่น้องโอ้โหหนึ่งหมื่นหนึ่งพันมาว่ะโอ้โหมาดิธงแดงมาครับขอตั้งนานครับเพิ่งมาสวยครับสามหมื่นสองโอ้โห
คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
โอเค สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมครับ วันนี้อยู่ใน Opera Dynasty ครับนะก็อยู่ในค่าย pg ครับเหมือนเดิมนะ วันนี้มาในงบ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวก็มาขอเริ่มกันหน่อยนะ ก็ bet ขั้นต่ำหนึ่งบาทนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่สักอ่ายี่สิบบาทแล้วกันนะครับ มาดูว่าจะอ่าประมาณไหนนะ มาขอสักสามสิบรอบแล้วเดี๋ยวกดโบไปด้วยนะ มานางิ้วนางิ้วมาหน่อย เออ มาดิโอ้โหเริ่มต้นมาครับเฟี้ยวเฟี้ยวมาแปดรอบ มาไม่เข้าสักบาทครับ แต่ free spin มาก่อนครับ ขอหน่อย นี่ธงมาหวานเจี๊ยบครับธงมาบวก free spin หนึ่งรอบครับ เออเกมนี้เราเคยเล่นกันไปแล้วนะครับ ก็บวกบวกไม่รู้ว่าบวกหรือเปล่านะ เออก็ลองกันดูก่อนนะ มาดิ ได้ธงสีน้ำเงินนี่ดีหน่อยนะครับธงสีฟ้าเนี่ยมันจะเป็นวายนะครับ โอ้โหมา สวยเก้าสิบหกต่อเนื่องไหมครับ โอ้โหมาอยู่ ถอยช็อตถอยช็อต โอ้โหมาครับดอกแรกครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาท โอ้โหอย่าบอกว่าได้แค่นี้นะครับ อย่าบอกว่าได้แค่นี้นะ โอ้โหมาเอว่ะ โอ้โห มาธงแดงบวกมาอีกหนึ่งครับ บวกมาอีกสองสวย ได้ธงแดงสองอันครับมาเป็นสามรอบครับ ขึ้นมา สวยหน้ากากอุ้ยเต็มหน้า เอาดิอุ้ยพันห้ายี่สิบ มาว่ะ มาดิครับสี่ร้อยแปดบาทอุ้ยสีแดงได้เยอะครับอุ้ย ดอกนี้มาอีกเจ็ดร้อยห้าสิบหกโอ้โหเต็มหน้าไปดิครับ มาอีกเจ็ดร้อยยี่สิบโอ้โหหวานเจี๊ยบครับดอกนี้ มาดิ โอ้โหมาดีครับ บวกมาสามพันสี่ร้อยสี่บาท เออ มาขอต่ออีกหน่อยครับ มาดิ ตัดเฮ้ยสีแดงได้ดีกว่าสีสีฟ้านะครับ มาเทียบดูแล้วนะ มาดิ ไปถึงคูณสิบเลยนะแต่แกเอ้ยมา เอาดิสี่ร้อยยี่สิบ ยังมาครับยังมาต่อเนื่องอีกเจ็ดร้อยกว่าบาท โอ้รองเท้าไม่ได้ว่ะ โอ้โหบวกมาพันสามห้าสิบหกบาทครับ มารอบสุดท้ายเป็นไงครับ วัดดวงกันหน่อย โอ้โหได้วายครับ แต่ไม่ได้อะไรเลย มาครับดอกแรกครับหมุนฟรีไปสิบเอ็ดรอบครับ โอ้โหบวกมาสี่พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ดบาท เดี๋ยวขอปรับ bet หน่อยนะครับ เอาสักห้าสิบบาทแล้วกันนะ มา สามสิบรอบเหมือนเดิมครับ มาพันสี่ เอาดิ โอ้โหมาสองดอกครับ เน้นๆ เอาดีพันสี่ห้าสิบห้าครับ ขึ้นไหม โอ้โหไหลยาวแล้วทรงนี้ เอ้ยมาว่ะ เอาครับมาขออีกแปดรอบครับ ขอเน้นๆหน่อย ธงแดงครับธงแดงธงแดงดีกว่า เออมานี่ดิธงแดงมาครับ สวยๆหน่อย โอ้โหธงแดงว่าว มาธงฟ้าแทนครับเป็นวายมาแล้ว มาสองแถวหน้าครับ สวยโอ้ยธงแดงบวกมาอีกหนึ่งครับ ขึ้นไหมโอ้โหร้อยหกสิบว่ะ ไหลไปลูกไหลไป ใครอยากลองลองได้นะครับอยู่ในค่าย พี จี นะครับมาดิหนึ่งพันสิบบาทครับ มาขอธงแดงเน้นๆหน่อยครับ เอาดีรองเท้าสี่ร้อยไปดีแปดร้อยต่อ โอ้โหได้น้อยจังวะรอบนี้สองร้อยห้าสิบขอ โอ้โหไม่ต่อครับเออยังดีได้ธงแดงมาอีกหนึ่งครับมาหนึ่งพันห้าสิบบาทครับ ได้กระปิบกระปอยจังวะรอบนี้ ต่อมาเออรองเท้าสวยครับมาหกร้อย โอ้โหมันไม่ต่อเนื่องครับ เอาดีธงแดงยังมาครับธงแดงยังมา โอ้โหรองเท้าไม่ได้ครับ อยู่หลังด้วยโอ้โหลึกมากวาย มาธงแดงสองอันโอ้โหหวานเจี๊ยบทรงนี้ มาดิตะกี้ผมก็ได้รอบอย่างนี้แล้วนะ โอ้โหน้อยเกิน ต่อ มาดิรองเท้ามาแถวสาม โอ้โหไม่เป็นอย่างที่คิดเลย ขอเน้นๆหน่อย ขอเน้นๆหน่อย ต่อมาครับ โอ้โหไม่ต่อว่ะ ก็เสียดาย โอ้โหหมดครับรอบนี้ได้น้อยกว่ารอบตะกี้ว่ะ โอ้โหบวกมา สามพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาทครับมาเฮ้ยกำลังจะปรับเบ็ด แตกมาดิ เออมา แตกซ้อนเฉยครับ มาขออีกสามร้อย ไม่ใช่ขออีกแปดรอบ มาขอแจมๆหน่อยรอบนี้ โอ้โหต้นต้นหัวนี่แบบผมว่าทุกแทบทุกรอบว่ะ นั่นไง เพิ่งได้เท่าไหร่เองสามร้อยยี่สิบมาดิธงฟ้ามาครับ บวกฟรีอีกหนึ่ง เอาดิเออวายเรียงนี้หวานเจี๊ยบครับมาดิโอ้ยเต็มหน้าเอาดิครับพัน ต่อเอออุ้ยเจขอเจแถวสองเจโอ้โหได้เอว่ะ ไม่ได้เจว่ะโอ้โหบวกมาพันสองเจ็ดสิบครับ โอ้โห มันอยู่ห่างว่ะแถวสุดท้ายอ่ะ ได้อยู่ มาดิ อ๋อ เอาดีเออพันสี่เต็มหน้าเลยครับ มาดิคูณหกแล้ว รองเท้า โอ้โห รองเท้าไม่มาครับ มา บวกมาอีกพันหกครับ ขึ้นไหมอุ้ย มา เคว่ะ ธงมาหน่อย โอ้โหธงไม่มาครับ ต้องได้ธงแดงนะครับ มันจะตัดตัวภาษาอังกฤษออกไปนะ ตอนนี้บวกมาหมื่นสี่ครับ โอ้โห หมดว่ะ ได้สามพันกว่าบาทอีกแก ผมลองปรับ bet สูงหน่อยดิ เผื่อมันจะได้นะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ มา ขอลองรอบหนึ่ง ร้อยเลยแล้วกันนะครับ ร้อยห้าสิบมีไหม ร้อยหกสิบแล้วกันนะ ขอลองดูหน่อย เอาสักสิบรอบพอนะครับ มา มาดิ แตกหน่อย แตก โอ้โห ไม่ตกว่ะ เออมา โอ้โห รอบตะกี้ไม่ตกครับ มา แปดรอบขอเน้นๆหน่อย ร้อยหกสิบ เอาดิ มา ต่อเนื่อง โอ้โห ไม่ต่อว่ะ ธงไปไหนหมด รองเท้ามาครับ สองแถว โอ้โห ไม่ได้ครับ เฮ้ย จะว่าอย่างนี้ไม่ได้นะ มา สามร้อยยี่ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย มาลุ้นวายเอาครับ ได้ยังไม่ถึงพัน เอาดิ มา เอาดิ เก้าร้อยหกสิบ เจ โอ้โห เจไม่มา ไม่งั้นผมได้วายคู่เลย ธงแดงยังไม่ได้เลยนะครับ รอบนี้นะ โอ้โห อย่าบอกนะ โอ้โห ได้ธงฟ้าอีกแก เอาดิ มาวายมาครับ มาดิ วายมา สวย ธงฟ้าได้อีกหนึ่ง โอ้โห อยากได้ธงแดงบ้างนะ มา ขออีกสามรอบครับ วายสี่ตัวว่ะ โอ้โห มา มาพันเจ็ด ต่อ โอ้โห ไม่ต่ออีก สภาพ มาอีกรอบนึง โอ้โห ได้ธง ได้แต่ธงฟ้าว่ะ ธงแดงไม่ได้เลย มา บวกมาอีกหนึ่งครับ เอาดิ ขอหน่อยดิ เอาดิ มาธงฟ้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห ห้าร้อย ได้น้อยจังวะ รอบนี้ ธงแดงมาหน่อยดิ โอ้โห ไม่มีธงแดง รอบสุดท้ายครับ เอ้ย นี่ไงธงแดงสองอัน สวยว่ะ รอบสุดท้ายครับ มาดิ บวกฟรีมาอีกสอง โอ้โห เกือบหมด มาดิ มา ธงแดง ตัดพวกนี้ออกไปครับ เหลือแต่ตัวแพงๆ มา เออ ขอก่อนแล้ว รองเท้าแถวสอง ไม่มี มาดิ เอาดิสองพันแปดร้อยแปดสิบ มาดิโอ้โหดอกนี้พาเข้าไปสี่พันแปดมาดิครับมาดอกนี้อีกห้าพันหนึ่งโอ้โหสุดมาดิครับรองเท้ามาดิหกพันสี่ร้อยสี่เอ้ยหกพันสี่ร้อยถ้วนมาดิครับโอ้โหอีกพันหก มาเต็มหน้าพี่น้องโอ้โหหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มาว่ะ โอ้โหมาดิธงแดงมาครับขอตั้งนานครับเพิ่งมาสวยครับสามหมื่นสองโอ้โหมา รอบสุดท้ายครับ เป็นไงรอบสุดท้ายจงมา โอ้โหได้อยู่ได้อยู่มาดีรองเท้า โอ้โหดีนะได้รอบตะกี้ครับโอ้โห มาดีสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปดครับโอ้โหกดหยุดเลยครับก็ได้กำไรก็พอแล้วนะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากไว้หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ด้วยวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ